Blue, dancing kind of weather back together like I wasn't into. Thought I was doomed, but I moved through the heartache mood. I don't care what you do.
สวัสดีครับ ผมท็อปจาก 4x4 Special นะครับผมตอนนี้เราอยู่กันที่งาน Motor Expo ครั้งที่ 40 นะครับผมและตอนนี้ผมยืนอยู่ที่บูธของ MG นะครับซึ่ง MG เนี่ยก็มีไฮไลท์นะครับคือเพิ่งเปิดตัวรถ 2 คันไปหมาดๆเลยนะครับซึ่งที่อยู่ข้างหลังผมเองนะครับก็คือเจ้า MG Cyberster นะครับผมแล้วก็จะมีอีกคันหนึ่งก็คือข้างหลังนะครับเป็น IMLS6 นะครับเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับน่าซื้อน่าขับไหมไป
นี่คือ MG Cyberster ครับ ผมว่าเราน่าจะเคยเห็นรถคันนี้ในเวอร์ชันที่เป็น concept car มาไม่ต่ำกว่า 2 ปีแล้วแหละ แต่ว่าในตอนนี้ก็ได้ออกมาเป็นเวอร์ชันที่เป็น Production Car เรียบร้อยแล้วนะครับ มิติตัวถังครับจะยาวอยู่ที่ 4,535 มิลลิเมตรครับ กว้างอยู่ที่ 1,913 มิลลิเมตร สูง 1,329 มิลลิเมตร ระยะฐานล้อ 2,690 มิลลิเมตร คันนี้นี่มาพร้อมระบบ All Wheel Drive ครับ เป็น 2 มอเตอร์ พละกำลังขับเคลื่อนทั้งหมด 400 กิโลวัตต์ครับ กำลังแรงม้ารวมสูงสุด 530 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 725 นิวตันเมตร ส่วนอัตราเร่ง 0 ถึง 100 เนี่ยภายใน 3 วินาทีเท่านั้นครับ โดยทำระยะทางสูงสุดได้ 520 กิโลเมตร ตามมาตรฐาน CLTC ครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง roadster ครับที่น่าสนใจมาก ๆ จาก MG ทั้งนี้นะครับ คุณพงศักดิ์เลิศฤดีรัตนวงศ์หัวเรือใหญ่จาก MG ก็ได้มีแง้มๆมาว่าใครที่สนใจจอง MG Cyberster นะครับ สามารถรับเงื่อนไขพิเศษก็คือจอง 10,000 บาท สามารถแลกรับส่วนลดได้ถึง 50,000 บาทครับ ส่วนอีกคันก็คือ IMLS6 นะครับ โดย IM เนี่ยนะครับเขาเป็นบริษัทในเครือของ SAC Motor ครับ ซึ่งในเครือของ SAC Motor ก็จะมีทั้ง MG ที่เราคุ้นเคยกัน หรือว่า Maxus ซึ่งก็เพิ่งเข้ามาทำการตลาดในบ้านเราเมื่อไม่นานมานี้เองครับ ตัว IM นี้เป็นรถ SUV ขนาดใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะครับ เดี๋ยวเล่าให้ฟังนิดนึงแล้วกัน มิติตัวถังของ IMLS6 จะยาวอยู่ที่ 4,904 มิลลิเมตรครับ กว้าง 1,988 มิลลิเมตร สูง 1,669 มิลลิเมตร ระยะฐานล้อหรือ wheelbase อยู่ที่ 2,950 มิลลิเมตร ตัวนี้ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าพละกำลังสูงสุด 314 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 450 นิวตันเมตรครับ สามารถทำอัตราเร่ง 0 ถึง 100 ได้ใน 5.9 วินาที และวิ่งได้ไกลสุดที่ 560 กิโลเมตร ตามมาตรฐาน CLTC ครับ เป็นรถอีกหนึ่งคันที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะครับ ต้องดูว่าตลาดที่ประเทศไทยเนี่ยจะตอบรับกับรถคันนี้ยังไงบ้าง
อ่ะหลังจากที่เราดูรถสวยๆ อย่าง Cyberster กับ IMLS6 ไปแล้วนะครับ มาดูรถที่ทำตลาดจริงๆ ในไทยกันบ้างดีกว่าเนาะวันนี้เราพามาดูเป็น MG4 Electric นะครับผมก็เป็นรถที่เปิดตัวมาสักพักหนึ่งแล้วแหละนะ หลายคนก็คงจะได้เคยเห็นได้สัมผัสกันมาแล้วนะครับ แต่วันนี้เราจะพามา recap อีกรอบนึงนะครับ แบบง่ายๆนะครับผมว่ารถคันนี้เนี่ยน่าสนใจอะไรยังไงบ้างนะครับผมสำหรับราคาของเจ้า MG4 นะครับผมก็จะมีเป็น 2 รุ่นนะครับ ก็จะมีเป็นตัวของ MG4 EVD นะครับ 869,000 บาทนะครับ แล้วก็ MG4 EVX นะครับ 969,000 บาทนะครับผมสำหรับ Dimension มิติตัวถังนะครับผมก็ยาว 4,287 มิลลิเมตรครับ กว้าง 1,836 มิลลิเมตรสูง 1,504 มิลลิเมตรแล้วก็ระยะฐานล้อหรือ wheelbase นะครับอยู่ที่ 2,705 มิลลิเมตรนะครับ ป่ะเดี๋ยวเราไปลองดู รอบคันกันก่อนดีกว่า ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณไฟหน้านะครับผมไฟหน้าของ MG4 นะครับซึ่งตัวไฟหน้าเองเนี่ย จะเป็นไฟหน้าแบบ LED นะครับผมแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีเป็น ไฟมาให้เหมือนกันนะครับผมแล้วก็ มีโลโก้ MG นะครับ มีกล้องอยู่ตรงนี้นะครับด้านหน้าบริเวณใต้โลโก้นะครับผม แล้วก็บริเวณ ริมด้านล่างนี้ครับผมก็จะมีลายคาร์บอนไฟเบอร์มาด้วยนะ สำหรับสายสปอร์ตนะครับผมอยากให้รถดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับ เส้นสายบริเวณฝากระโปรงนะครับผม มีการยกขึ้นมานะครับเป็นโค้งอย่างเงี้ยนะครับผมแล้วก็ มีเส้นด้านข้างอีกเหมือนกันนะครับอลายไปกับตัวถังนะครับ ทำให้ดูดุดัน มากยิ่งขึ้นเยอะเลยเห็นไหม นะครับบริเวณล้อนะครับยางที่ใส่มาให้เนี่ยจะเป็นยางของ Continental นะครับผม ไซส์สเปคเนี่ยคือ215 50 R17 นะครับผม ล้อแม็กก็เป็นสีดำนะครับ trim ตัดกับสีเงินนะครับผมมีโลโก้ MG อยู่ตรงกลางนะครับ ก็ถือว่าทำออกมาได้เป็นสไตล์ของรถไฟฟ้านะครับผมก็เป็นลายที่สวยนะครับผมใช้ได้นะครับ บริเวณสเกิร์ตด้านข้างนะครับผม นี่ครับเห็นไหมฮะ มีลายคาร์บอนไฟเบอร์มาเหมือนกันเลยนะครับเหมือนกับบริเวณด้านหน้านะครับผม กระจกมองข้างนะครับสีดำมีไฟเลี้ยวมาให้ตรงนี้นะครับผมแล้วก็ กล้องนะครับ มีกล้องมาให้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างเต็มๆนะครับ โอเคนี่คือด้านข้างของ MG4 นะครับผม เราไปดูภายในกันก่อน โอเคและนี่ก็คือบริเวณภายในนะครับของเจ้า MG4 นะครับผมก็จะใช้เป็น สีครีมนะครับตัดกับสีเทานะครับแล้วก็มีการใส่ detail สีส้มเล็กๆนะครับ ตะเข็บนะครับก็เดินเป็นสีส้มนะครับอย่างนี้นะครับ ก็ทำให้เกิด detail นะครับที่มีความโดดเด่นนะครับแล้วก็แตกต่างนะครับผม วัสดุตรงนี้นะครับจะเป็นผ้า นะครับวัสดุบริเวณนี้จะเป็นผ้านะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นหนังนะครับสลับกัน พวงมาลัยนะครับก็เป็นพวงมาลัย multifunction นะให้นะครับผมสามารถรับสายวางสายโทรศัพท์ตรงนี้ได้นะครับผมคำสั่งเสียงนะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงอะไรตรงนี้ทำได้หมดเลย สำหรับผู้ขับนะครับผมตรงนี้ก็จะมีหน้าจอมาให้นะครับเป็นแสดงรายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับตัวรถนะครับผมแล้วก็จะมีหน้าจอ Infotainment มาให้แยกมาตรงนี้เลยนะครับผม ขนาดก็ใหญ่พอสมควรนะ ไม่ได้น่าเกลียดเลยทำออกมาได้ดูดีมากนะครับ ปรับแอร์อะไรตรงนี้อยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ ปุ่ม home นะครับผมไฟฉุกเฉินนะครับ ช่องแอร์ในนี้ feel ดีอยู่นะ ไม่แย่ไม่แย่ ตรงกลางนี่ก็จะเป็นเกียร์นะครับ ที่ปรับเดินหน้าเกียร์ว่างถอยหลังแล้วก็เกียร์ P นะครับผมแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น parking นะครับผม ตรงนี้วางโทรศัพท์ได้ แล้วก็จะมีช่องใส่แก้วน้ำมาให้2ช่องนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ มีพื้นที่ช่องเก็บของมาให้มีบานพับสำหรับเปิดปิดอย่างนี้ด้วยนะครับผมทำให้ดูไม่ เกะกะนะฮะดูเป็นระเบียบมาก สวยว่ะ แต่ว่าช่องตรงนี้ไม่ได้เก็บของอะไรได้เยอะมากนะแต่ว่า ก็อาจจะวางโทรศัพท์วางกระเป๋าตังค์อะไรเงี้ยได้นะครับผม กระจกแต่งหน้าปุ๊บ ข้อสังเกตนิดนึงก็คือไม่มีไฟนะ ไม่มีไฟตรงกระจกมาให้นะครับผมแต่ก็โอเค ตรงนี้นะครับ เปิดปิดไฟนะครับแยก นะฮะ มีช่องเก็บแว่นกันแดดมาให้นะครับผม นี่ โอเค อันนี้ก็จะเป็นบริเวณ ช่องเก็บของตรงกลางนะครับ ก็มีให้มาพอสมควรนะครับใส่ของได้อาจจะไม่ได้ใหญ่อะไรมากแต่ว่าโอเคเลยนะครับสำหรับรถไซส์นี้ ไปดูเบาะหลังกันบ้างดีกว่าไป เนี่ยเป็นไง อาจจะมีตรงบริเวณเสาซีด้านหลังนิดนึงนะครับแต่ว่า ก็ไม่ได้ลำบากอะไรแล้วก็ ตัวผมเองสูง 180 นะครับผมก็นั่งได้สบายๆ Headroom เนี่ยเหลือๆเลยนะครับกำปั้นเก็บอีกนิดนึงนะฮะแล้วก็ Legroom ก็เหลือเหมือนกันนะครับ เบาะคนขับนี่คือปรับตามที่ใช้จริงนะไม่ได้แบบเลื่อนไปข้างหน้าหรือว่าอะไรนะครับโอเคแล้วนี่ก็คือ detail บริเวณด้านหลังนะครับตรงนี้ก็จะมีช่อง เก็บของมาให้อาจจะใส่ปากกาอะไรเล็กๆน้อยๆได้เนาะแล้วก็ตรงนี้ก็เหมือนเดิมครับ เหมือนรถคันอื่นๆนะครับมีช่องใส่ของมาให้นะครับผมจะเห็นว่าเบาะมันเว้าลงไปนิดนึงนะทำให้มันเหลือ legroom เพิ่มเข้ามาหน่อยนะครับผม แล้วก็ตรงนี้นะครับบริเวณนี้ก็จะมีเป็นช่องเสียบ USB-C มาให้1ช่องนะครับมีช่องเก็บของอยู่ด้านล่าง ใส่ แก้วน้ำได้นะครับเล็กๆน้อยๆนะครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับผมก็จะมี detail ในส่วนของช่องเก็บของมาให้นะฮะ โอเค เดี๋ยวไปดูด้านท้ายกันครับไป
ในส่วนของด้านท้ายของ MG4 นะครับเขาก็จะมีสปอยเลอร์นะเห็นมาแต่ไกลเลยชิ้นเบ้อเริ่มนะครับโดยที่สปอยเลอร์เนี่ยทรงเท่มากเห็นไหมจะมีเว้าลงไปตรงกลางนะครับแล้วก็แยกออกเป็น 2 ฝั่ง ขยับลงมาที่ด้านล่างนะครับก็จะเป็นในส่วนของไฟท้ายแล้วก็ไฟเลี้ยว โดยที่ไฟท้ายของ MG4 เนี่ยก็จะเป็นไฟท้ายที่ยาวเป็นเส้นเดียวเลยนะครับและจะมีโลโก้ MG แปะอยู่ตรงกลางนิดหนึ่งเนาะและตรงบริเวณที่จุดสิ้นสุดไฟท้ายของทั้งสองฝั่งเนี่ยก็จะมีลักษณะเป็นรูปตัว L คว่ำนะครับกลับด้าน ซึ่งเอาจริงๆก็ไม่น่าเกลียดนะ ถือว่าดูดีไปอีกแบบเลย มาถึงในส่วนของช่องเก็บสัมภาระที่ด้านท้ายกันบ้างนะครับสำหรับ MG4 เนี่ยให้พื้นที่เก็บสัมภาระที่ด้านท้ายมาให้ถึง 363 ลิตร และเมื่อพับเบาะเนี่ยจะเก็บได้ถึง 1,177 ลิตรครับ ก็ต้องบอกว่าตรงนี้ให้มาพอใช้งานได้ในระดับหนึ่ง ถ้าอยากจะเก็บสัมภาระมากกว่านี้ก็อาจจะต้องพับเบาะลงไปนะ ข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งของฝาท้ายเนี่ยคือไม่ได้มีระบบเปิดปิดแบบไฟฟ้านะครับยังต้องใช้มือช่วยอยู่
และนี่ก็คือรายละเอียดของ MG4 นะครับรถที่ทำตามตลาดจริงๆ อยู่ในไทยนี่แหละกำลังขายอยู่เลยเนาะถ้าใครสนใจอยากดูตัวจริงอยากได้นะครับอยากได้รับข้อเสนอพิเศษก็มาดูได้ที่บูธ MG นะครับเช่นกันสำหรับตัว MG Cyberster นะครับหรือว่าจะเป็นตัว IMLS6 นะครับก็มาดูได้ที่บูธ MG เช่นกันนะครับอย่าลืมแวะมาเที่ยวงาน Motor Expo นะครับผมที่เมืองทองแล้วก็แวะมาที่บูธ MG ด้วยนะเจอกันครับ